ต้อนรับและส่งจักรยานหมอหมูสู้มะเร็งปั่นจักรยานค่ะ เวลา หกนาฬิกาวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สวนสาธารณผลกิ่งเพชร อำเภอหัวหิน นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ประธานชมรมจักรยานรักหัวหิน มอบหมายนายจิรวัฒน์ พามณี ปลัดเทศบาล รองประธานชมรม พร้อมนางสาวนงรัก พดุงทศ สมาชิกสภาเทศบาล นำสมาชิกชมรมจักรยานรักหัวหินให้การต้อนรับ นายแพทย์อนิรุทธ นิรนาม ประธานมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็ง ในโอกาสที่ได้ปั่นจักรยานในโครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็งเพื่อความสามัคคี เข้าสู่พื้นที่อำเภอหัวหินเมื่อวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมา เพื่อขอรับการบริจาคเงินจากพี่น้องชาวหัวหิน เข้ามูลนิธิกองทุนรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งตามโครงการ นายแพทย์อนิรุทธ นิรนาม ประธานมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งกล่าวว่า เนื่องด้วยสถานการณ์โรคมะเร็งพบได้มากที่สุด และมีอัตราการเสียชีวิตสูงที่สุดในประเทศไทย ซึ่งตนมีประสบการณ์ดูแลผู้ป่วยมะเร็งมากกว่า สิบสอง ปี ได้ก่อตั้งเพจหมอหมูสู้มะเร็งและให้ความรู้และกำลังใจกับผู้ป่วยมะเร็ง แต่พบว่าผู้ป่วยมะเร็งส่วนใหญ่พบปัญหาความขัดสนยากไร้ในการดำรงชีวิตในช่วงที่ป่วยมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าเดินทางไปพบแพทย์ ค่าที่พัก ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่ผู้ป่วยมะเร็งต้องรับผิดชอบเอง เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวจึงได้ก่อตั้งมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็ง เพื่อจัดทำโครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็ง เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ เริ่มต้นโครงการปั่นจักรยานตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านกิจกรรมการปั่นจักรยานไปทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย โดยเริ่มปั่นจุดแรกที่จังหวัดเชียงราย แล้วก็ลงมาภาคอีสานภาคกลาง ขณะนี้ปั่นมาแล้ว หกสิบสาม จังหวัด และจะลงไปสู่ภาคใต้ให้ครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ทั้งนี้เพื่อรวบรวมเงินบริจาคมอบให้กับโรงพยาบาล นำไปช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ เก้า โรงพยาบาล โดยไม่ได้หักค่าใช้จ่าย วันนี้จะเดินทางจากอำเภอหัวหินเพื่อเรี่ยไรพี่น้องชาวหัวหินภายในตลาดสดฉัตรชัย ก่อนคณะชมรมจักรยานรักหัวหินจะร่วมปั่นไปส่งเข้าสู่อำเภอปรานบุรี เพื่อมุ่งหน้าสู่อำเภอกุยบุรีต่อไป
ตอนนี้ผมได้จัดทำโครงการนะครับ ชื่อโครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็งเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้นะครับ โดยผ่านกิจกรรมการปั่นจักรยานนะครับ ผมเริ่มปั่นจักรยานเนี่ยตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม ตั้งเป้าหมายว่าจะปั่นไปทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยภายในระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงหัวหินแล้วเป็นจังหวัดที่ หกสิบสาม นะครับ ก็จะปั่นที่เหลือก็คือเก็บจังหวัดภาคใต้ทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดก็เป็นอันว่าสิ้นสุดโครงการนะครับ ก็โครงการนี้เราจะได้นำเงินไปช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากในโรงพยาบาลต่างๆนะครับ โดยที่เงินที่เข้ามาในมูลนิธินั้นจะไม่ได้หักค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว จะพยายามที่จะรวบรวมเงินบริจาคให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อจะให้กับ เก้า โรงพยาบาลนะครับ ทั่วประเทศไทยเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ทั่วทั้งประเทศไทยทุกภูมิภาคนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่มีจิตศรัทธานะครับ ได้เข้ามาร่วมกันนะครับกับโครงการนี้เพื่อที่จะนำเงินตรงนี้ไปช่วยผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่ใน เอ่อ ประเทศไทยนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมกันทำบุญนะครับ ก็ขออนุญาตสาธุบุญล่วงหน้าเลยนะครับ สาธุครับ